จักบาทนะ ซื้อของซื้อของ เออเอา จักบาทนะ
150
เอาไหมเดี๋ยวออกก็ได้ดอก มันบ่น้อยได้นะบอกเขา
150
เอาดอกเลือดอ่ะ
一起的吗？一起的吗？
นับไปเด้อเจ้าซื้อ เอาไหมของแถมอ่ะ
OK，谢谢。
ไปย่างต่อ ไปย่าง หาซื้อเสื้อเลย ไปย่างย่างผู้เฒ่า สองสหาย สองเสี่ยวย่างตลาดด้วยนี่ <laughs> นี่ปลาหมึกครับผม โอ้แซลมอนแซลมอน หมูอีกแล้ว ตลาดไต้หวันครับผม หอม ไก่ไก่ไก่ <laughs> เอาว่าไก่อะ <laughs> เอาอยากย่างเบิ้งไง ย่างเบิ้งของก่อนเฝ้าหลายบอกแล้วอย่าเฝ้าหิวมันสินัก ย่างตลาด ของกินของกินเพียบอยู่
เอาเก่งที่จะใส่เล่น
เฮ้ยได้อีเด้ ใส่เห็นงานในพร้อมตัว ย่างตลาดครับผม ของแท้ด้วยนะ นั่งตลาดนั่งตลาดครับผม เฒ่าก็มาซื้อแว่นตาตัวผู้เฒ่า อ้าว รอแล้ว รอแล้ว